สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้ผมน้อยก็กำลังเดินทางเอากำลังเดินทางมาสั่นเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่ออฟฟิศนะครับผมเบอร์ออฟฟิศครับ
อ่า
มีพี่สาวนะครับ ฝากของมาจากอังกฤษนะครับ
ค่ะ
พี่หมูหวาน
ค่ะ
พี่หมูหวานหวานหมูนะครับ แต่ก่อนใช้ชื่อช่องเป็นหมูหวานจานโตนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
ช็อกโกแลตให้หลานๆวันเกิดให้โอชา
โอ้โหขอบพระคุณนะครับ
ให้โอชาให้ลินดาแล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่หมูหวานนะครับ อันนี้ส่งมาจากประเทศอังกฤษเลยนะครับ
นี่ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวส่งวันที่อยู่ไว้ก่อน
นี่
ส่งวันที่อยู่ไว้
ชึบ
มีอะไรบ้างครับ
น่าจะเป็น อ๋อผ้าห่มผ้าห่มเป็นกระเป๋าด้วย
อ๋อ กระเป๋าผ้าห่มนะครับ
นี่
อุ้ย
แล้วก็ อันนี้เพิ่งมาถึงเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ
คืออะไรครับ
<laughs> เดี๋ยว ยี่ห้อนี้
อุ้ยแหวนเหรอ
อุ๊ยไม่ใช่ค่ะต่างห
อุ้ยตุ้มหู
วันเกิดน้องหมวย <laughs> ย้อนหลังขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณพี่หมูหวานนะครับ
แล้วก็ อะไรเอ่ย
พี่หมูหวาน อันนี้คือเช็คครับ <laughs> อะไร
อ้อยการ์ด
การ์ดอะไรครับ
นี่ไงบูอ่านดิ
อันนี้เป็น อุ้ยขอบคุณนะครับพี่หมูหวาน Happy birthday is the perfect mix of fun and relaxation enjoy อยู่เดี๋ยวขอให้มีความสุขสมหวัง ดังใจนะคะ จากพี่หมูหวานขอบคุณครับพี่หมูหวานอุ้ยการ์ดอวยพรวันเกิดบูมล่วงหน้านะครับ
ทูบูม นี่ไงข้างบนทูบูมถึงน้องบูม
อ๋อชูน้องบูมอุ้ยขอบคุณครับ
เอ้ยแบบนี่ลายนี่ด้วย
บูม ที่สุดนะครับอุ้ยเห็น นี่ก็อิ่มนะครับ
อันนี้จะเก็บไว้เลยเก็บไว้บนที่หัวบนนอนเลยนี่
เห็นกระดาษใบเนี้ย แล้วก็
เดี๋ยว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 มีอีกมีอีกอย่าเพิ่งยังไม่หมด
อัน เอาไว้ข้างบนโอเค
ไม่จะเอาใส่ซองก่อนค่ะ
ใส่ซองนะครับ ขอบพระคุณพี่หมูหวานนะครับ
แล้วก็เดี๋ยว ยังไม่เสร็จยังไม่หมดเลยของขวัญยังอีกเยอะ
อ๋อเหรอโอ้โหสุดยอดเลยครับ
นั่นไง ขอดูทีละอย่างเราก็เพิ่งเห็น
กลัวกลัวแต่ไม่ได้ขอบคุณ
นี่อันนี้ของ
บูม
อุ๊ย
เกิด10โอชาเกิด11นะครับกรกฎาคมคือเดือนเดียวกันใกล้กันเลย ดีไม่เกิดวันเดียวกัน
อุ๊ยนี่ค่ะ ทูน้องหมวย
อุ้ยขอบคุณพี่หมูหวานนะครับ
ถึงน้องหมวยอุ๊ยมันเป็นแบบนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆซองจดหมาย นี่อ่านดิถึงน้องหมวย
อ๋อถึงน้องหมวยนะครับขอให้น้องหมวยและครอบครัวมีความสุขและสุขสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ นะครับ จากพี่รุ่งพี่รุ่งก็คือพี่หมูหวานนั่นแหละนะครับแต่บุมจะเรียกติดปากว่าพี่หมูหวานนะครับ
หวานขอบคุณค่ะ พี่หมูหวานแต่หมวยเรียกพี่ลุงแล้วหมวยติดปากพี่ลุงแหละ
นะครับ
พี่ลุงก็จะเลยเขียนพี่ลุงอุ้ยสวยมากเลย
ขอบพระคุณนะครับ
สวยมากเลย
มาดูนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะเพิ่งเห็นเหมือนกัน
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ แผ่นซีดีล่ะ
โอชาไหม
น่าจะของโอชานะครับ โอ้โห เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูว่ามันคืออะไรนะครับ น่าจะเป็นอันที่ตั้ง เออ ที่ตั้งแล้วกดรีโมทมันก็จะมีไฟไง เออ อยู่ในห้องนอนอ่ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่หมูหวาน ขอให้พี่หมูหวานร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน แล้วก็ขอให้อยู่กับน้องๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยพี่หมูหวานนะครับผม
เดี๋ยวจะ
สำหรับพรุ่งนี้บูมก็จะจัดโปรวันเกิดบูมนะครับ คอลลาเจนกาแฟแล้วก็ครีม วันที่ เอ้ย บ่แม่นมื้ออื่นเนาะ 7 8 9 นะครับ เพราะว่า 10 11 บูมไม่อยู่นะครับผม โอ้ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รักๆพี่หมูหวานนะครับ ขอบคุณที่ดูแลน้องๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่สนับสนุนเราได้ดีเสมอมา เดี๋ยวบูมก็จะกินข้าว กินข้าวเสร็จบูมก็จะแขวนชุดนอน วันนี้ชุดนอนมาถึงแล้ว พรุ่งนี้ก็จะขายชุดนอนนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้จ้า